สรวง One Night Stand นะคะ คืนเปลี่ยนชีวิต เป็นซีรีส์เรื่องแรกในโปรเจกต์ Change Original นะคะ ซึ่งก็ เป็น เรียกว่าเป็นนิยายออนไลน์ที่โด่งดังมาก ๆ เรื่องหนึ่งนะคะ แล้วก็ เรื่องราวของการใช้ชีวิตของคนในสังคมปัจจุบัน ที่เต็มไปด้วยภัยอันตราย ไม่ว่าจะเป็นในโลกของออนไลน์ หรือในโลกของ โลกกลางคืนก็ตาม เห็นเรื่องราวของคืนคืนหนึ่งที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของตัวละครทุกตัวได้ค่ะ
ความแซ่บล่ะคะได้ยินจากชื่อแล้วก็คือคิดเป็นนิยายได้เลยใช่ไหมคะ
คือคำว่าแซบในที่นี้ไม่แน่ใจว่าแปลอะไรเนาะแต่ว่าเป็นเรื่องของความเข้มข้นมากกว่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการฆาตกรรม มันมีการตายเกิดขึ้น แล้วมันก็มีการ สงสัยว่าใครคือคนฆ่าอะไรต่างๆ ด้วยเพราะฉะนั้นตัวละครแต่ละตัว จะมีความเรียกว่าอะไรคะหลอน จะมีความ suspense จะมีความแบบน่าสงสัยจะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีปมที่ ต้องติดตามเนอะบอกอะไรบ้างไม่ได้
พูดเยอะไม่ได้เรื่องนี้
ไม่งั้นให้พี่เอสพูดกันแชร์
แต่ละตัว
อีกแล้ว
ดูจากหน้าไม่ต้องดูบทก็รู้แล้วว่า
ไม่ธรรมดา
แน่นอน ไม่ธรรมดาเอาดูยิ้มเลยปัน
คือในเรื่องเนี่ยมันเริ่มต้นจาก กลุ่มเด็กสาว3คนนะครับที่เป็นเพื่อนรักกันแต่ว่าในความเป็นเพื่อนรักมันก็มีความแบบ
เพื่อนร้าย
เพื่อนร้ายกันอยู่เล็กน้อยนะครับก็นี่เลยครับ มีทั้งพิมเอสเธอร์นะครับแล้วก็ปันปันนะครับก็ต้องมาลองดูเพราะว่าทั้ง3ตัวนี้ character มันชัดมากแล้วเมื่อเข้าฉากกันได้เนี่ยผมว่ามันก็น่าจะสนุกนะกำไรคนดูแหละครับเห็นนักแสดงระดับนี้มารวมตัวกันนะครับ
แล้วฝั่งผู้ชายล่ะคะ
ฝั่งผู้ชายก็ พยายามเลือกผู้ชายที่เรียบร้อยเรียบร้อยมานะครับเพื่อจะให้ทำงานง่าย
ตรงไหนที่เรียบร้อยครับ
ครับปรากฏว่าคิดผิดครับ ซนมากครับ
ครับ
ซน1ซน2ซน3ซน4ครับ ก็จริงๆก็ต้องบอกว่า ตัวผู้ชายจะเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องราวต่างๆแล้วก็มันจะทำให้เกิดความ เอ๊ะแล้วก็เอ๊ะไปเรื่อยๆนะครับ ผมคิดว่าแบบ ตัวละครทุกๆตัวเนี่ยมันมี character ที่น่าสนใจแล้วก็มีมุม ลับๆที่ต้องดูไปแต่ละ EP แล้วจะเริ่มค่อยๆเปิดไพ่มาเรื่อยๆครับจนสุดท้ายเราจะรู้เองครับว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นกับควีนคือตัวพิมพ์เนี่ยครับที่เกิดการฆาตกรรมตายในคืนนั้นเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้น
ทุกตัวละครจะมีเบื้องหน้าแล้วก็มีเบื้องหลัง
อ่ะพี่เค
พี่ภูมิกับค่ะพี่เคเชิญ
ครับ
ปวดหัวไหม
ก็ขอบคุณพี่ชอตพี่เอสก่อนแล้วกันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องแรกเป็น Original Change เรื่องแรกนะครับ ก็ขอบคุณที่ได้รับโอกาส
ครับ
ดีๆนะครับ แล้วก็เป็นซีรีส์ที่สนุกนะครับ เข้มข้นแล้วก็น่าติดตามมากก็น้องๆทุกคนก็ ไม่ต้องพูดถึงครับความสามารถ
ไม่ได้พูดหายใจ
เรื่องดีๆเรื่องดีๆพูดฝั่งนี้
เต็มล้นเต็มล้นครับ <laughs> ดีครับดีครับตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำนะครับถ่ายทำอยู่ระหว่างถ่ายทำนะครับแล้วก็วันที่
อย่าไปบอกเขา <laughs> จะออนอยู่แล้ว
18นี้ก็ on air แล้วนะครับ18นี้ on air นะครับตอนแรก
28นี้ on air นะคะ
ครับใช่ครับ
ก็คือถ่ายไป on ไป
เกือบจะเสร็จแล้วครับ
ไม่ต้องขยี้
<laughs> สนุกครับสนุกสนุกแน่นอนครับ
ฟังชื่อเรื่องแล้วหลายคนเลยถามว่ามัน rate เท่าไหร่เพราะว่ามันขาย
โอ้โห
ไม่ อย่างที่บอกค่ะมันไม่ได้ไปในแนวแบบนั้นนะคะถึงแม้ว่ามันจะชื่อมันจะเป็นแบบนั้นแต่จริงๆแล้วมันคือความตื่นเต้นมันคือความลึกลับมันคือการชวนติดตามมากกว่า ไม่ต้องกังวลเรื่องเรทค่ะ
คิดว่าเสน่ห์ของเรื่องนี้มันคือบทมากกว่าครับ บทตั้งแต่ตัวนิยายแล้วแล้วก็พอมาถูกถ่ายทอดออกมาเป็น บทโทรทัศน์เนี่ยคราวนี้มันก็จะมีการแบบปรับ เพราะฉะนั้นคนที่อ่านนิยายอย่าเพิ่งคิดว่า จะตรงซะทีเดียว ครับ
ตอนที่เป็นนิยายออนไลน์ในเว็บก็จะเป็น best seller อยู่นะคะแล้วก็ตอนที่ถูกตีพิมพ์มาก็ถูกยอดขายก็เยอะมากเพราะฉะนั้นก็โดยโครงสร้างของเรื่องก็คือสนุกตื่นเต้นอยู่แล้ว คุยกับนักแสดงบ้างไหมคะ
นะ
สามสาว Powerpuff Girl เชิญค่ะ
มาเผา
Power Puff
แก๊งเพื่อนรักเพื่อนร้ายอ่ะ
แต่ละคนเป็นยังไงบ้างคะ
น่าจะเข้าวัดกันทุกคนเสื้อขาว
ตรงธีมเรียบร้อย
เป็นไงบ้างความเรียบร้อยในเรื่องนี้ของเราให้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็ดูรู้เลยทุกคนเป็นคนดี
รู้เลยทุกคนเป็นคนดีแน่นอน เป็นแก๊งสาวสามคนนะคะที่เป็นเพื่อนรักแล้วก็มีแอบเป็นเพื่อนร้ายอย่างที่พี่ชอตพีเอสว่าค่ะ ก็คือเป็นแก๊งที่มีความที่จำเป็นที่จะต้องเกาะกลุ่มกัน เพื่อบางสิ่งบางอย่าง ใช่ค่ะ ซึ่งแต่ละคนก็มี character ที่ชัดมากๆเลย เอาสาวแซบก่อนเลยค่ะ
ก็ในเรื่อง
ดูชุดสิ
ชุดมาบวงสรวงค่ะ เราเรียบร้อยอยู่แล้วแขนยาวไม่ในเรื่องมันปันรับบทเป็นตัวละครชื่อพระแพงค่ะพระแพงก็จะเป็นตัวละครที่มีความตรงไปตรงมาค่อนข้าง open มีอะไรก็จะพูดก็คือเป็นคน ที่แรงคนหนึ่งแต่ว่าก็จริง ๆ ก็จะมีความจริงใจแล้วก็รักเพื่อนรักคนรอบข้างค่ะ
สมญาของพระแพงคืออะไรคะ
เจ้าแม่ One Night Stand ค่ะ ชื่อเรื่องเลยค่ะ
ค่ะในเรื่องก็รับบทเป็นเกลค่ะ เกลก็คือตอนเด็กๆก็คือเป็นนักแสดงที่ดังมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ค่อนข้างรักษาภาพลักษณ์ตัวเอง แต่ว่าในใจลึกๆเขาก็อยากที่จะใช้ชีวิตเหมือนแบบว่าหญิงสาวทั่วไปวัยรุ่นทั่วไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ส่วนควีนนะคะก็จะเป็น เขาเรียกว่า เป็นเหมือนหัวหน้าแก๊งอะที่เขาจะคอย control เพื่อนๆทุกคนทุกคนต้องอยู่ในอานัตของนางเพียงผู้เดียว ทุกคนต้องฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นคนที่ ต้อง perfect อะทุกๆอย่างที่แบบอยู่ภายหน้าให้ทุกคนเห็นก็คือต้อง perfect ทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วมีอะไรในตัวควีนที่จะต้องไปติดตามภายในเรื่องค่ะ นางไม่ได้ perfect อย่างที่คิด
ผู้ชาย แก๊งผู้ชาย
มาเลยค่ะยกแก๊งเลยยกแก๊งเลย
เลี้ยงตามอายุ
เรียงตามอายุ
ใครเป็นคนดีสุดยืนกลางอ่ะใครเป็นคนดี
ผม
เหรอ โอ้ยเบียดกัน
ตีเลย
เรา character ตัวเองนิดนึงค่ะ
พี่โก้เริ่มก่อน
พี่โก้
ครับ
แก๊งเราเป็นยังไงบ้างเนี่ยแก๊งผู้ชายเยอะเลย
ก็เรียบร้อยครับ มันจะโดนพวกสามสาวเขาแกล้งตลอด ตอนที่อยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยครับ
เอา character ไม่ใช่เอา character ไม่ใช่เอาชีวิตจริง
อ๋อในเรื่องก็รับบทเป็นเอเทนครับเอเทนก็จะเป็นผู้ชายที่อยู่ในมหาลัยเดียวกันกับแก๊งสามสาวแล้วก็ จริงๆทุกๆคนเนี่ยอยู่ในพัวพันกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหมดเลยนะแต่ว่าส่วนตัว character ผมก็อย่างที่ทราบๆกันครับ ตรงกับชีวิตจริงก็เป็นคนดี
ขัด
ก็ ไม่ขัดนะก็เป็นคนดีจริงๆ เป็นนักว่ายน้ำด้วยครับ
โก้โก้ต่อหน้าสื่อไม่ดีนะ
ไม่จริงๆจริงๆพูดจริงๆเลยครับ
ก็เลยมาโชว์ชุดที่เป็นอาชีพเลย
ตอนแรกวันนี้บวงสรวงเขาบอกว่าใส่ชุด character ผมกลัวได้ใส่ชุดว่ายน้ำมากเลย
เรามีเพื่อนอีก3คนด้วยเหมือนกันไงใส่ชุดว่ายน้ำ
เราแก๊งชุดว่ายน้ำกันหมด
ใช่ครับ
แล้วคนไหนไม่คนดีในนี้
ที่เหลือทุกคนครับ
ซึ่งทุกคนอ่ะทุกคนต้องมาเรียนรู้ความไม่ดีจากเขาในชีวิตจริง
เอาชีวิตจริงของเขาไปใช้ในละคร
ใช่สลับ character
ผมก็เอาชีวิตจริงของคนอื่นมาใช้ในละคร ในซีรีส์
คือในซีรีส์เพื่อนหักหลังกันใช่ไหมไอ้นี่ข้างนอกนี่เราหักหลังกันเอง
สลับกัน ให้คนอื่นแก้ตัวบ้างดีกว่า
คนพูดน้อยสุดเป็นคนดีสุดครับ
จริงๆก็ถูกนะ จริงๆก็ถูก
เล่นเป็นใครคะ
เล่นเป็นทอยครับผม ก็เล่นเป็นแฟนของเกลครับผมก็จะเป็นคนที่ character ก็จะเป็นคนที่มีอำนาจเพราะว่าพ่อเขาเป็นตำรวจครับผมแล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยเกรงกลัวใคร หรืออาจจะมีจุด ที่อาจจะเกรงกลัวก็ได้ไม่แน่นะครับผมแล้วก็เป็นคนที่รักแฟนมากๆ แต่ผมมองว่าทอยเป็นคนมีสองบุคลิกครับผมมีทั้งด้านดีทั้งด้านไม่ดีแต่เชื่อว่าเขาเป็นคนดีครับ
ลึกๆแล้วนะ
เราต้องเชื่อว่า
เมื่อกี้พี่ชอตไม่เคยแต่เมื่อกี้พี่ชอตพูดไม่มีใครเป็นคนดีเลยนะตอนพูดตอนเรื่องอ่ะ
เป็นความเชื่อของตัวเราจะเชื่อว่าเราเป็นพระเอกนางเอก
เขาน่าจะเชื่อมากเกินไป
แต่เราอาจจะเป็นผู้ร้ายในชีวิตคนอื่น
อ่ะพี่นะเราเป็นคนดีอีกไหม
เป็นคนดีครับ เป็นแก๊งแบบว่าแก๊งว่ายน้ำในมหาลัย นี่มีแก๊งอีก2 คน สองคนนี้เลย
คนดีเหรอ
แก๊งว่ายน้ำเป็นคนดีแบบว่าขายยา เวลาแบบคนอื่นไม่สบายอะไรเราก็ขายยา
เภสัชกรเหรอเภสัช
คนดีเป็นคนดี เหมือนกัน พี่แบงค์
ครับ ผมไม่รู้เป็นคนดีหรือเปล่าในเรื่องเป็นคนลึกลับครับ คือลึกลับจนผมไม่สามารถบอกพี่ๆทุกคนได้เพราะว่า มันยังไม่มีบทพูดอะไรให้ผมเลย
นี่มาถ่ายหลายคิวยังไม่ได้ติดไมค์เลยนะ
คือ มีวันหนึ่งนะเป็นคอน มีวันหนึ่งเป็นคอนเสิร์ตผมนะ ผมคนเดียว15 ตอน แต่ผมไม่มีบทพูดเลย
ไม่พูดเลย
แอบอยู่อย่างเงี้ย
ทีมเสียงชอบมากคนเนี้ย
คือเป็นตัวละครลับ
ตัวละครลับครับ ยังบอกมากไม่ได้ครับ
ก็รับไปด้วยเลย
รับเลยครับ
เราถามผู้กำกับไหมว่าเราจะได้พูดตอนไหน
น่าจะตอนจบครับ
โดนยิงแล้วก็
โอ๊ย
เอ้ย
โอ๊ยไปเลย
อันนี้ล้อเล่นนะครับล้อเล่นจริงๆก็เป็นตัวละครหนึ่งที่เป็นตัวละครลับที่มาเรียกว่ามาแก้แค้น ส่วนว่าจะแก้แค้นอะไรก็รอดูในวันไหนครับผม
น้องใหม่น้องใหม่
ครับผมรับบทเป็นกายนะครับ
แก๊งว่ายน้ำเราแก๊งว่ายน้ำเป็นยังไงบ้างแก๊งว่ายน้ำ
ก็เป็นแก๊งเดียวกับอาเจนะครับ เป็นคนเทาๆเข้มๆครับ
ทำไมลองพื้นผิดเบอร์เหรอ
เออผิดนิดหน่อย
อย่าไปคัดสิ
โอเค
ก็เป็นตัวละครที่ทำตามหัวหน้าแก๊งตลอดเวลาครับแบบตามหัวหน้าครับ
ให้เป็นหัวหน้าแก๊ง
ผมเป็นหัวหน้าแก๊ง
รู้เลยนะขึ้นชื่อว่าหัวหน้าแก๊งไม่ใช่คนดี
ทำดีก็ทำตามทำเร็วก็ทำตามครับ
มาช่วยขายยาเหมือนกัน
ใช่
เอาของมาดิเอาของมาดิเอาของ
แล้ว
ไม่อย่าตรงนี้เลยไม่เอา
เป็นไงบ้างเราสองคนเป็นน้องใหม่แล้วมาเจอพี่ๆอีกสี่คนที่เขาดูเป็นคนดี
แล้วเดี๋ยวผมต้อง
พี่ดูเป็นคนดีแล้วแบบว่า เก่งในสายตาน้องๆมาก
ไม่ใช่
ดีใจครับเป็นเรื่องที่พล็อตเรื่องค่อนข้างลึกลับ แล้วผมก็ไม่เคยเล่นลึกลับขนาดนี้ครับก็ตื่นเต้น
อันนี้คือพี่ชอตมันเป็นเทคนิคของพี่ชอตอยากให้แฟนอินในตัวละครก็เลยแบบมีความลึกลับของเรื่องบทเรื่องอะไรด้วยนะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครรู้เลยนะคะว่าใครฆ่า
จริง
อยากจะถามว่าพี่ชอตทราบหรือยังครับ
โก้ชมมา
ผมอยากรู้ข้อนี้มากที่สุด
แต่ไม่มีใครตายกลางเรื่องที่ยังไม่จบใช่ไหมอยู่ดีบทก็หายไปเนี่ยไม่แน่ด้วย
ขอพูดก่อนตายได้ไหมครับในเรื่อง
หมวดอายนะ
พี่ทุเรียนอยู่ไหน
ได้ค่ะ
พี่ทุเรียนไปไหนแล้วพี่ทุเรียนไป
จ๋าครับผม
อะไรคะหมวด
เริ่มจากคนอายุเยอะก่อน
เริ่มจากอายุเยอะก่อนนะสวัสดีครับทุเรียนนะครับในเรื่องก็จะเป็นสารวัตรคิวนะครับก็ อยู่ในฝ่ายตำรวจด้วยกัน2คนนะครับคือเรื่องนี้ผมบอกว่าเป็นเรื่องที่ คือถ้าดูแล้วมันห้ามข้ามเลยนะเพราะว่าการเล่าเรื่องเนี่ยมันจะมีการสลับกลับไปกลับมาถ้าหากว่าแวะไปเข้าห้องน้ำกลับมาอาจจะไม่รู้เรื่องฉะนั้นเนี่ยต้องพยายามจัดการธุระให้เสร็จก่อนแล้วค่อยเริ่มดูเพราะว่าแม้แต่ตำรวจเองมาบทมาก็เยอะแล้วนะใกล้จบยังมืดแปดด้านอยู่เลยนะตอนจบก็ยังเป็นเรื่องลึกลับอยู่อะเป็นความลับมากแม้แต่คนเขียนบทก็ยังไม่รู้ว่าจะจบยังไงเขารู้แล้วล่ะ
เป็นมืออาชีพหายหมดเลย
เขารู้แล้วล่ะแต่ว่าเขาไม่ให้เราบอกก็เลยยังเล่าอะไรมากไม่ได้นะในส่วนของตำรวจก็จะประมาณนี้เนาะผู้หมวดเป็นไงมั่ง
ก็รับบทเป็นหมวดออยนะคะก็จะเป็นแผนกสืบสวนสอบสวนค่ะเรื่องราวก็เราก็จะไปตามสืบกับทุกคนไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ต้องตามสืบต่อไปว่าใครเป็นคนทำค่ะ
เป็นคนที่เจอตัวละครเยอะที่สุดในเรื่องแล้วเนาะเจอทุกคนเนาะ
เจอทุกคนค่ะ
ค่ะ ก็รับบทเป็นแม่ของเกลนะคะ ในเรื่องก็น่าจะเป็นแบบตัวต้นเหตุที่เป็นปมในใจของเกลอยู่ เพราะว่าเกลก็ มีปัญหากับทางบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ กับแม่ แม่ก็เป็นแบบว่าตัววีนประจำบ้านของเกลนะคะ เป็นตัวปวดหัวให้เกลเหมือนกันนะคะ แล้วก็ เป็นแม่ที่แบบอยากจะให้เกลแบบได้กับทอยอะค่ะ <laughs> คือแบบอยากจะให้เกลได้กับทอยมากๆนะคะ เป็นแม่ยุคใหม่ <laughs> ประมาณนั้นประมาณนั้น
ซอนญ่าค่ะ รับบทเป็นหนูดีค่ะ ก็เป็นเพื่อนกับพี่ปันปันนะคะพระแพงค่ะ ก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่ ก่อนเข้ามหาวิทยาลัยก่อนแก๊งที่จะมาเจอแก๊ง3คนอะไรอย่างเงี้ยก็ รับรู้เรื่องราวของการตายอะไรต่างๆ ก็แบบเป็นที่ปรึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่คืออยู่ทางไกลนะคะไม่ได้เจอใครเลย ก็คืออยู่อเมริกา <laughs> ก็คือโทรคุยกับพระแพงตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะเบนนะคะรับบทเป็นมินนี่ค่ะ ซึ่งตัวละครในเรื่องเนี่ยจะมีความแบบน่าติดตามน่าสงสัยยังไงก็อย่าลืมพลาดที่จะดูมินนี่เลยนะคะ เพราะว่าบอกไม่ได้จริงๆไม่งั้นมันจะหลุด แล้วก็ยังไงเป็นเรื่องแรกของเบนนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะคะ
พี่ชอต
สรุปสุดท้าย
การันตีความพร้อมในการออกอากาศที่ค่ะ
ชงอย่างนี้ไม่ดีเลย
ไม่พร้อมต้องพร้อม
ไม่พร้อมก็ต้อง on air ครับ
วันที่
<laughs> 18 สิงหาคมนี้ครับ ทุกวันศุกร์ 3 ทุ่ม 15 นะครับ ทางช่องวัน 31 ครับ แล้วก็ดูย้อนหลังได้ที่ True ID ครับ
True ID
ความเข้มข้นแต่ละตอนก็จะมีเรื่อยๆใช่ไหมคะก็ต้องรอไปดูเรื่อย
คือพี่ว่าเสน่ห์ของ One Night Stand นะครับ มันคือ การสืบหาแล้วก็ค้นหา ติดตามไปพร้อม ๆ กับตัวละครในเรื่องนะครับ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แน่นอนคนดูปุ๊บรู้ว่าเกิดเหตุฆาตกรรมในคืนคืนนั้น แต่คนจะไม่รู้เลยครับว่าคืนคืนนั้นมันเกิดอะไรขึ้นแม้กระทั่งตัวละครเองครับ ที่จะต้องค่อยๆตามสืบเรื่องราว ของตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้นได้
ค่ะ ซึ่งก็อยากจะฝากติดตามโปรเจกต์ Change Original ด้วยนะคะ ปีนี้เรามี 2 เรื่องด้วยกันก็คือ One Night Stand นี่เป็นเรื่องแรก แล้วก็เรื่องที่ 2 ก็คือ Pit Babe นะคะ ซึ่ง Pit Babe ก็จะออกอากาศคล่อมๆไปถึงปีหน้าด้วย ก็จะเป็น 2 เรื่องของปีนี้
ออกอากาศ
สำหรับ Change Original ค่ะ
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกคนค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ